สวัสดีครับ ผมจีฮะ เจอแล้วกับช่อง just_toy ฮะ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะ ผมมาอัปเดตครับผม VIVRE Card นั่นเองฮะ นี่เพื่อนๆจำได้ไหมครับ นี่ VIVRE Card Volume 2 ของฉบับภาษาไทยเนี่ยออกมาแล้วนะครับผม นี่ มันคืออะไร ขอทบทวนกันนิดนึงนะครับ คือ Volume 1นะฮะ นี่เป็นแฟ้มแบบนี้ครับผม ที่มันทำออกมานะฮะ ก็ตัวนี้ราคา 500 บาทนะ รวมทั้งของข้างในด้วยนะครับผม VIVRE Card คืออะไร VIVRE Card ก็คือข้อมูลตัวละครนะครับผม ที่จะบอกว่าวันเกิดของชอบปรากฏตัวเมื่อไหร่ มีข้อมูลลับๆ ก็จะบอกอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น Volume 2 แล้วนะครับ ที่ทำออกมาในเวอร์ชั่นภาษาไทยครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Volume 2 เนี่ยมีใครบ้างแล้วก็ราคาเป็นไงฮะ ไปดูเลยครับ สำหรับ Volume 2 นะครับเขาขายอยู่ที่ราคา 95 บาทนะฮะ แล้วก็ใช้ชื่อตอนว่าเหล่ายอดฝีมือแห่งทะเลอิสบลูนั่นเองฮะ นั่นหมายความว่าตัวละครหลักๆใน volume นี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครในอิสบลูนั่นเองฮะ มาดูดีกว่าครับว่ามีใครกันบ้างฮะ ไปครับ เปิดมานะครับก็มีอูซบโลกเก่านะ นี่ตรงนี้เลยนะครับผม เปิดเรื่องมาเนี่ยก็คืออายุ 17 ปีนะ สูง 174 เซนติเมตรนะครับกรุ๊ปเลือด S นะครับ ราศีเมษนะฮะ บ้านเกิดอยู่ที่อิสบลูหมู่บ้านไซลับ แล้วก็ของโปรดคือปลาซัมมะ ค่าหัวอยู่ที่ 30 ล้านเบรี่นะครับ ในฐานะโซเงคิงนะครับผม เปิดมาตัวถัดมาครับ ก็จะเป็นกลุ่มโจรสลัดอุซบอ๋อ ลูกน้องอุซบอ่ะ ที่เป็นเด็กๆ 3 คนนะครับ บอกโปรไฟล์หมดเลยนะครับ ก็มีทามะเนจิ มัง แล้วก็นินจินนะครับผม ตัวต่อไปเลยดีกว่าครับผม เป็นกัปตันคุโระนะฮะ นี่กัปตันคุโระแมวดำนะครับผม นี่เขาบอกรายละเอียดด้วยนะ อายุ 35 ปี ส่วนสูง 207 เซนติเมตรนะครับผม ของโปรดคือกล้วยนะฮะ ค่าหัว 16 ล้านเบรี่ครับผม ตัวต่อไปเลยก็เป็นคายะนะ โอ้โห เล่มนี้ออกมาช้านะ เพราะว่าเราทำประวัติตัวละครไปแล้วไง ไม่งั้นข้อมูลเราจะแน่นมากเลยนะครับ ดูดิ อย่างคายะเนี่ยบอกอายุด้วยนะครับ 19 ปี ส่วนสูง 169 เซนติเมตรนะ แล้วก็ของโปรดคือกุ้งหอยปูปลา เออโห เสียดายอ่ะ ลุงนี้รอนี้พักค่อยทำดีกว่าเนาะ อ่ะ ไปตัวต่อไปครับ ก็จะเป็นจังโก้นะ นี่จังโก้ แล้วก็ตัวถัดไปครับตัวทีเด็ดเลยฮะนั่นก็คือ ดาราคูมีฮอกตาเหี่ยวนั่นเองครับนี่ โอ้โหไหนขออ่านหน่อย เขาบอกว่าตาเหี่ยวมีฮอกนะมีฮาคิเกาะแล้วก็มีฮาคิสังเกตนะ แต่ไม่บอกว่ามีฮาคิราชันนะครับผมนี่ผมอ้างอิงจากตรงนี้นะผมอ้างอิงตรงนี้นะ ไม่ได้มั่วนะไม่ได้มั่วนะว่าเอ้ยทำไมไม่มีฮาคิราชันก็เขาไม่ได้เขียนบอกนะครับก็สังกัดเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับผมอายุ 43 ปีแล้วนะฮะ ส่วนสูง 198 เซนติเมตรนะครับของโปรดคือไวน์แดง เดี๋ยวมาดูประวัติเดี๋ยวมาดูข้อมูลของ ตาเหี่ยวบ้างว่ามีอะไรน่าสนใจไหมครับผมบอกว่า ตาเหี่ยวเนี่ยเป็นเหมือนแบบวูฟอะแบบหมาป่าเดียวดายนะคือแบบไม่เข้ากลุ่มใครนะใช้ชีวิตโดยการฆ่าเวลาไปวันๆนะครับอย่างเช่นไปทำลายกลุ่มโจรสลัดบ้าง ไปดวลดาบกับผมแดงบ้างอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ความสามารถของตาเหี่ยว เหมือนเขาแบบมองทะลุปลุกโป่งเพลงดาบใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะตาเหี่ยวมันหมายถึงว่า เขาสามารถไม่ได้มองแค่เพลงดาบเขามองถึงแบบว่า ผู้ชายคนเนี้ยความน่ากลัวอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เขาดูลูฟี่อ่ะว่าความน่ากลัวของลูฟี่เนี่ยไม่ใช่ฝีมือนะ ว่าเก่งกาจหรือเปล่าอะไรไม่ใช่นะแต่ว่าเป็น skill แบบว่าดึงคนอื่นนะมาเป็นพวกได้อ่ะ นี่คือทักษะที่น่ากลัวของลูฟี่นะครับผมที่ตาเหี่ยวมองไว้นะ ค่าหัวไม่เปิดเผยนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นเพิร์ชนะครับ สมาชิกกลุ่มของดอนครีกเนี่ย หมดแล้วแล้วก็ตัวสุดท้ายใบสุดท้ายก็จะเป็นตัวประกอบต่างๆนะครับผม โอเค ก็เรียบร้อยแล้วครับ95 บาทนะถือว่าโอเคนะไม่แพงมากนะครับผม ถามว่าซื้อมาทำไมก็เป็นข้อมูลสำหรับแฟนๆพันธุ์แท้ของ One Piece นะควรจะซื้อไว้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเอามาเข้าเล่มอันนี้กันนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเข้าเล่มกันบ้างดีกว่า คือมันจะมีหมายเลขอยู่นะเพื่อนๆ ก็ต้องเอาเข้าให้ถูกนะครับเรียงลำดับก็ได้นะครับหรือว่าไม่เรียงก็ได้นะแล้วแต่เราก็คือบางคนก็อาจจะเรียงตามเป็นกลุ่มโจรสลัดบางคนก็อาจจะเรียงตามหมายเลขแต่ผมขอเรียงตามหมายเลขนะครับก็เดี๋ยวจะมาใส่แฟ้มแบบนี้นะฮะก็เก็บเป็นข้อมูลต่อไปนะครับผม เดี๋ยวถ้า Vol.2 ออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง just_toy ด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ